สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนิกมาแจ้งโปรสุดคุ้มให้กับสาวๆนะคะ ที่อยากลดน้ำหนักนะคะ อยากลดกี่กิโลบอกมาเลยนะคะ ตอนนี้มีโปร สิบแถมหนึ่งเหลือเวลาอีกแค่ สาม วันหมดเขตวันที่ สิบห้า นี้นะคะหนึ่งกล่อง สองร้อยห้าสิบ บาท บรรจุ สิบ ซอง ซื้อ สิบ กล่องแถม หนึ่ง นะคะ ในราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท ตกซองละ สิบหก บาท คุ้มมากๆเลย สิบ กล่องนี้ลดน้ำหนักได้สูงสุดถึง สิบห้า กิโลนะคะ สิบ กล่อง สิบเอ็ด กล่องรวมแถมนะคะ ลดน้ำหนักได้สูงสุด สิบห้า กิโล เพราะเคยมีคนทำสถิติลดน้ำหนักจากการกินกาแฟละมุนมาแล้ว ลดถึง ยี่สิบเอ็ด กิโลนะคะ ทางเลือกใหม่ของคนที่เบื่อยาลดเบื่อยาลดน้ำหนัก ทานไปแล้วรู้สึกปวดหัว รู้สึกใจทะใจสั่นปากชาลิ้นชานะคะ ดีดนอนไม่หลับนะคะ ตัวนี้ไม่มีอาการเหล่านั้นเลยนะคะ นี่คนหนึ่งที่มาจากคนที่เคยทานยาลดน้ำหนักแรงๆ สุดท้ายยอมแพ้แล้ว มาจบที่โกโก้ตัวนี้นะคะ อยากแนะนำสาวๆทุกคน